สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยเลยนะคะ ลูกค้าในช่องของแหม่มรถสวยนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ที่เดิมเลยนะคะ ที่เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้ค่ะแหม่มมีรถนะคะ มานำเสนอเลยนะคะ เป็นรถนะคะมาบอกเลยเป็นรถยอดนิยมเลยนะคะ Honda Civic ค่ะ เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบหก นะคะ มาบอกก่อนเลยราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ามาอยู่แค่แสนสี่นะคะ เป็นบอดี้สีน้ำเงินนะคะ ลูกค้ามาบอกก่อนเลยรถเรานะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ เป็นรถปลดระวางนะคะ ลูกค้าไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างค่ะพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ รถเรามีเล่มทุกคันนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะ รายได้นะคะ ลูกค้า สองหมื่นห้าพัน ค่ะ ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ สาระสามารถซื้อคนเดียวจบนะคะ ติดแบ็คลิสต์นะคะ ก็ออกรถได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มนะคะ จะมารีวิวนะคะ ลูกค้าทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นบอดี้สีน้ำเงินนะคะ มาพร้อมกับนี่เลย เป็นกระจังหน้าโครเมียมของเขาเลยนะคะ มีตาสัญลักษณ์ของ Honda นะคะ ลูกค้ารถเรานะแหม่มบอกก่อนเลยไม่มีการชนหนักนะคะ ลูกค้าในส่วนของไฟค่ะ ไฟก็จะได้เป็นไฟ multi reflector ด้วยคันนี้นะคะ และยังไม่พอค่ะ ลูกค้ายังได้ไฟตัดหมอกนะคะ และติดสเกิร์ตมาให้รอบคันแล้วนะคะ รถคันนี้เป็นสีน้ำเงินออกจะเป็นน้ำเงินเหมือนคล้ายๆเป็นสีเทาน้ำเงินนะคะ ลูกค้า รถเรานะคะ รถสวยมากๆเลยเป็นรถมือเดียวนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราค่ะ มาดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของนี่เดี๋ยวแหม่มให้ดูในส่วนของไฟก่อน อันนี้ไฟก็จะได้เป็นไฟแถบข้างมาให้เราด้วยนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของยางค่ะ ยางก็จะได้ยางเป็นยาง Bridgestone นะคะ ลูกค้าและแม็กจากโรงงานเลยรถเดิมๆนะคะ ใช้กันยาวๆไปเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเรามาดูกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของกระจกนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ และยังไม่พอค่ะ ฟิล์มก็ติดมาให้เรียบร้อยเลย ฟิล์มมืดนะคะ ลูกค้าก็คือเอารถคันนี้ไปบอกเลยไม่ต้องทำอะไรนะคะ ลูกค้าอนุมัติรับรถได้เลยนะคะ ภายในวันนะคะสำหรับพนักงานบริษัทนะคะ และที่จับของเขานะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้าบอกก่อนเลยนะคะ รถคันนี้นะมาบอกเลยเป็นรถมือเดียว สภาพใหม่เหมือนป้ายแดงไม่มีรอยขีดข่วนใหม่กริบเลยนะคะ บริษัทเราตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ลูกค้ารถสวยมากๆเลยใครอยากได้ไปนี่ใครที่ได้ไปมาบอกคุ้มมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราค่ะมาดูแล้วค่ะมาดูนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ไฟท้ายกันบ้างนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะ ไฟท้ายรถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นไฟนะคะ ลูกค้าเป็นไฟของ แอล อี ดี เลยนะคะ ลูกค้าและยังไม่พอค่ะ ยังมีเซ็นเซอร์ให้เราด้วยอีก สอง จุดด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้ค่ะ เดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาดูรายละเอียดค่ะลูกค้าภายในรถคันนี้กันดีกว่าค่ะ ภายในรถนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้าเป็นสีดำเลยนะคะคันนี้ภายนอกสีน้ำเงินนะคะ ภายในของเขาเป็นสีดำนะคะ ในส่วนของเบาะค่ะ เบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้าเป็นตัดมีลวดลายให้เราด้วยนะคะ และเป็นปุ่ม push start นะคะคันนี้นะคะ และได้พวงมาลัย multifunction นะคะแหม่มขออนุญาตเข้าไปในรถนิดนึงนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยคันนี้นะคะ สามารถปรับเสียงลดเสียงได้เลยนะคะ ในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ ก็ในส่วนรถคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าและมีที่วางแก้วให้ด้วยสองใบค่ะ และยังไม่พอนะยังมีอุปกรณ์ให้เราด้วยเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าและมีจอมาให้ด้วยนะคะแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้แล้วภายในค่อนข้างที่จะหรูเลยนะคะ ลูกค้าและยังไม่พอนี่ค่ะ ถุงเขาเรียกว่าอะไรถุงพลาสติกยังอยู่เลยนะคะลูกค้ารถสวยภายในกว้างมากๆเลยนะคะ ใครที่ได้ไปคันนี้มาบอกคุ้มมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะลูกค้าในส่วนของผู้โดยสารกันบ้างค่ะ สำหรับนะคะลูกค้าภายในรถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็น ผู้โดยสารเขาก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันเลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ ลูกค้าภายในค่ะ เรามาดูภายในของเขาบ้างนะคะ ภายในมาบอกเลยค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันเลยนะคะ และมีที่นี่เลยรองกระดุมนะคะ ลูกค้าภายในค่อนข้างที่จะสวยหรูมากเลยใครได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มนะคะผ่อนต่อเดือนแค่เดือนละ หมื่นสองพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่อยากได้รถคันนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูค่ะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เรามาดูค่ะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องนะคะมาบอกก่อนเลยนะคะ เครื่องยนต์ของเขานะคะแห้งสนิทเลยนะคะ เครื่องยนต์นะมันบอกเลยเป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าเป็นรถเดิมๆไม่มีการ อ่าเขาเรียกว่าน็อตทุกตัวยังไม่ขยับเลยนะคะ น้ำมันไม่เยิ้มเลยนะคะ ลูกค้ามอกก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ลูกค้าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยอาร์ตนะคะ หรือว่าคานทั้งสองก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆค่ะลูกค้า สำหรับนะคะใครที่ชอบชื่นชอบคลิปนี้นะคะ หรือสนใจ Honda Civic คันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะที่เบอร์แหม่มโดยตรงเลย เบอร์แหม่มจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ค่ะ สี่ ศูนย์ สาม ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง หก สาม นะคะ หรือจะกลับมาพบกับแหม่มได้ค่ะที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพนะคะ รายได้ สองหมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ค่ะ ลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แหม่มหน่อยนะคะ ลูกค้าในช่องของแหม่มรถสวยนะคะ และแหม่มจะมีคลิปอัปเดตอยู่เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าใครที่มาออกรถกับแหม่มแหม่มมีโปรโมชั่นนะคะ ให้ตั๋วเครื่องบินเลยสองใบนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากมารับรถเองหรือนะคะจะเรามีรถสไลด์ส่งหน้าบ้านเลยนะคะสำหรับใครที่มาซื้อกับแหม่มเนาะและยังไม่พอน้ำมันเต็มถังค่ะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ และแหม่มขอฝากในช่องของแหม่มรถสวยไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แหม่มก็ต้องแหม่มไปไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ